นึกว่าหมอ นี่แน่ เสนดี นี่ไง ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน GRASSROOTS 3-8นะเก่าทีนี้ก็สบายๆอ่ะ นี่ นี่ไง แดกเลย แดกเลย แฮนไลน์อ่ะ <laughs> นี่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 ละ <laughs> นี่มันเรื่องอะไรครับเนี่ย <laughs> ไม้ไผ่ปักแล้วก็อ้อม แฮนไลน์ <laughs> ตัวนี้จบด้วยแฮนไลน์สายตึงอยู่ น่าจะมี สวัสดีครับโป้นะครับปอน twenty นะครับวันนี้ มาแมทกะพงตันบ่อพี่ตี๋ MBC นะครับวันนี้มากับชุดอุปกรณ์ GRASSROOTS นะครับเอามาด้วยกันทั้งหมด4คันด้วยกันวันนี้นะครับ คันแรก แน่นอนน้ำเช้าก็เปิดด้วย GRASSROOTS นะ Engage Knife 10 20 นะความยาว6ฟุต10 นิ้ว weight 10 20 ที่2รองลงมานะครับจะเป็น Bait Casting นะครับ86 ชุดนี้เอามาขอบปักแล้วก็เผื่อในบางกรณีถ้าชุดน้ำเช้าเกิดอุบัติเหตุสายขาดหรืออะไรชุดนี้ก็ยังพอที่จะสำรองเอามางัดน้ำเช้าได้แล้วก็เอามาเคาะปัก9เซน10เซนถึง12เซนเนี่ยก็จะเป็น86นะ ส่วนคันที่3เป็นคัน spinning นะครับอันนี้เอาไว้กอเก็บ ตัวนี้เป็น Engage Knife นะครับ weight 3-8 ตัวนี้6ฟุต4ค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับงานกะพงบุฟเฟ่นะครับคันนี้ ส่วนอีกคันหนึ่งสุดท้ายเป็นคัน bait นะครับที่เอามาไว้งานเก็บนะครับก็อย่างเช่น กาแลนกระดี่นะครับแล้วก็พวกผักเล็กๆนะตัวนี้42 ก็จะเป็นความยาว6ฟุตนะ นี่จะมี ดีไซน์โดย KTF นะครับซึ่ง GRASSROOTS Engage Knife เนี่ย ดีไซเนอร์นะครับของคันนี้ จะเป็นดีไซเนอร์ by KTF นะครับก็คือเจ้าของ KTF เนี่ยเขาเป็นคนดีไซน์แล้วก็คันสรีระ จะคล้ายๆกับ Fenwick เพราะว่าดีไซเนอร์เป็นคนคนเดียวกันนะก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับกับอุปกรณ์ ที่เราเตรียมมา4ชุดนะครับน้ำเช้าใกล้แล้วก็ เปิดด้วยหัว10นะหัวจก10กรัม7กรัมอะไรก็ว่ากันไปโอเคได้ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะเป็นไง พร้อมแล้วกับกะพงบุฟเฟ่ต์ปลาตัน ลุยครับผม เดี๋ยวเบี้ยวเลยจ้า เกี่ยวหลัง กัดไว้ เข้าวะ เข้าเว้ย พง ตอนแรกคิดว่าหมอเกี่ยว ท้ายตัวนะครับ เห็นปะ เฉาะหลัง ตัดเหรอ ตัดอยู่ <laughs> นี่ไงเกี่ยวกระโดงหลัง โอเค อ้าวเมื่อกี้หลุดอ่ะ เดี๋ยววัดนะครับปล่อยมาก่อนพี่ปล่อยมาก่อน หลุดแล้วหลุดแล้ว เปลี่ยนเลยก็ได้ ทีเลย ดอกแรกเกี่ยวข้างนึกว่าหมอ นี่แน่ ย้อนเหรอ ตกไปเลย นะ ยาโทษ หลังนะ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  จั่วอย่างต่อเนื่องนะฮะ power ของคันนะครับ ดีมากนะ ปิดเกมเร็วนะ น้ำเช้าได้เปรียบเลยนะครับ เสนดี ไม่มี ระวังมือระวังมือ Thank you ขอบคุณครับ โอ้โหเรียบร้อย มี ครับผมครับผม สูงหนึบสูงหนึบ แน่นอยู่แน่นอยู่อุ้ย หมีระวังปลาล่วงแล้วคันไหลนะเว้ย ทิมมิสทิมมิส ก็หลังจากน้ำเช้า เดือดไปแล้วนะฮะตอนนี้เป็นช่วงเวลาเก็บนะยังเป็นชุดปลากรออยู่นะแต่ว่าเป็น spinning นะครับ ตัวนี้6ฟุต4 3-8นะครับ GrassRoots นะเดินหาเลยเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า เก็บได้ไหม ใช่พี่ ดี ใช่ได้ปลา นี่ไง ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อันนึงนี่เดี๋ยวช้อนหัวจิกนิวเจนก่อนดิ วันนี้มันกินเบ็ดเดี่ยวไม่แน่นเว้ยพอเป็นหัวแบกอยู่ แล้วนะปลากินวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะกินตบนะตอนแรกผมใช้แบบ เป็นเบ็ด ปกตินะ หัวน้ำเช้ามันดีแต่พอเป็นน้ำเก็บอะปลามันกัดแนบอะพอเป็นสามทางเงี้ย ปลาเล็กหน่อย มันโฉบแล้วอยู่เลยนะ ก็อันนี้เป็นหัวแบกนะ นิวเจน 3.5 กรัม อยู่ มาวัดเลยครับพี่ ติดซะแล้ว นี่นะตึงเลยอ่ะ ตึงเลยอ่ะสะเทือนเลยอ่ะ กะพงนี่แหละ สะเทือนแบบถึงมือเลยอ่ะ แรงมากอ่ะ ใจเย็นใจเย็น เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย ตุ๋ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปช่วยช้อนแล้วก็ไปช่วยตก <laughs> อ้าวไม่รักดีซะแล้ว เมื่อกี้ปล่อยทำไมอะครับพี่ แรงยังเหลือ ครับนี่มันโฉบอย่างเดียวเลย นั่นนะมันโฉบอย่างเดียวเลย เอ้า
เห็นไหม
เอ้า เอ้า
ก็บอกแล้วว่าตีลงอ่ะ
ไม่ผมว่าเก่งอยู่ว่าโดนฝั่งนู้นหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเหยื่อมันตกใกล้ๆกันไงก็เลยไม่กล้าวัด
เออ เนาะ เออ ก็ว่าเหมือนกันแหละ
ใช่ก็เลยไม่กล้าวัด พอดึงสวนมึงกระตุกแปลกๆไหม <laughs> ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ โอเค <laughs> กรอสู้กรอสู้ กลายเป็นเหมือนส่งให้มันเลยเมื่อกี้
ตกแป๊ะผมก็คาบวิ่งไปเลย
ยังครับพี่ยัง
ตกให้ได้ทีเดียวจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ
นะ เหมือนหมอเลยอะนะ
ใช่ไหม
ความรู้สึกมันคล้ายๆอ่ะ
พี่เป็นเอเคอร์อ่ะ
ใช่มันวิ่งใช่อ่ะ
โอ้ย
เออมันวิ่งใช่เลยอ่ะ06จ้า
สายอะไรอ่ะ
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
พันอะไรอะนะ
การ์ดหลุด <laughs>
เดี๋ยวดี
เพื่อนขายของให้เก่งว่ะ
น่าจะใช่ว่ะไม่ก็เกี่ยวอ่ะแต่ไม่น่า
ไม่น่าเกี่ยว
เก๋าหรือหมอ
หมอ ไม่เก่าก็หมอเออ
หนักไหม
ไม่ใหญ่อะ
น่าจะเก๋า
กินสูงอยู่นะ
เหรอ
เออ
ก็
กอไม่ได้ยกไม่ได้อะไรเลย
น่าจะเก๋า ลูกกระพง บอกชื่อหัวจิกด้วยครับ
เก๋า เก๋า
หัวจิกอะไรครับนะ
เดี๋ยวบอกหัวโจกเดี๋ยวโกรธอีก <laughs> นิวเจนนิวเจน ก็ไปกรอมานะในดงกระพงอยู่ๆเจอเก๋าขึ้นมานะ การ์ดหลุด 3-8 นะเก๋าทีนี้ก็สบายๆอ่ะ นี่ ในเรื่องฮะ จะหากระพงโดนเก๋านี่ เข้าทางเลย ยาก
Yeah.
นี่แน่ มันต้องโดนแหละมันต้องโดน แรงดีซะด้วย
กระเบื้องพี่ตีน่าจะเติมดินหน่อยนะ
ขอบคุณครับพี่ไก่ครับ โอ้โห หายเข้าไปเลย นะชุดเก็บนะครับ GRASSROOTS Engage Knife นะครับตัวนี้เวท 3.8 โอเค กลืนเข้าไปทั้งมิดเลย
รถนี่เวอร์ไวจังวะ
คลิปดีดด้วย
แรงดี
<laughs> ตัวนี้มันจะไปให้ได้เลยเหรอพี่
ที่ตามผมแล้วนะ
นี่แน่ยิงไกลขนาดนี้ ขอบคุณครับป๋า เดี๋ยวผมลากเข้าให้ครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กินไกลมากนะตัวนี้โฉบติดเลย โอ้ยหนีก็ได้ <laughs> กัดอ่ะ อ๋อ มึงคิดว่าใช่ป่ะ นี่ก็ยืนเนี่ยมึงลีดซ้ายกับกูขวาคนละที นี่ไง แดกเลย แดกเลย เข้าเสาแล้วด้วย งามไส้แล้วเพื่อน <laughs> ทะลุเสาไปแล้ว โอ้โห ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วจับเอามือสาวสายเอา นี่สายอยู่นี่
คืออะไรวะ
มันอ้อมไปอย่างนี้ จับสายได้ปะ ระวังแตกเอาสวิงเขี่ยก็ได้เพื่อน
ยังไงวะ
จับสายออกมาก่อนเดี๋ยวเปิดนะรอบไม่แค่ยกสายขึ้นมาเฉยยกขึ้นมาเลย
มันน้อยไปดิ
<laughs> เอาเพื่อนถอยมาก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยกูต้องเยอะปลาแบบนี้เหรอ โอ้ อะไรพี่ นี่ไม่หลุดพันเสาอยู่ตัดเชือกเสาทิ้งได้ปะ <laughs> ไป เปิดหน้าลอกไว้นะ วันนี้นะฮะตกปลาไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะ วุ่นวายปะ <laughs> วุ่นวายปะ <laughs> พันเสาออกไม่ได้ลงไปกินเลย <laughs> วุ่นวายปะ <laughs> วุ่นวายปะนี่อยู่ข้างนอกนี่
ได้อยู่
หย่อนไปตกข้างเสาแม่งกินเลย นะนี่ ไม่เห็นนี่ไง เราไปอีกเสาแล้วเสาไปเนี่ย ไปนู่นละ แฮนไลน์อ่ะ <laughs> นี่ละ นี่มันเรื่องอะไรครับเนี่ย <laughs> มีปลาก็ไม่ต้องเยอะ โอ้ย คือตัวเนี้ยลองทอยมาตกโค้แม่งกินเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย พอมันกินเสร็จมันก็เลี้ยวเลย
เลี้ยวถ่ายคู่คันไม่ให้เขาถ่ายคู่มือ
<laughs>
ความสะใจ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้คันมีหน้าที่วัดฮะ เพราะว่าเราจังหวะที่เราตกอ่ะ คือลองตีแปะ ข้างกำแพง พอลงไปมันก็ใส่เลยเสร็จปุ๊บมันเป็น ไม้ไผ่ปักมันก็อ้อม handline <laughs> ตัวนี้จบด้วย handline สายตึงอยู่นะ น่าจะมีเกือบ3 โลนะ2 กว่าได้แน่นอนตัวนี้ นะ คัน set hook อยู่นะ GRASSROOTS 3-8 set hook อยู่ที่เหลือมือล้วนๆตัวนี้ <laughs> ฮะ พอได้มันทำไมถ้ากัดข้างนอกคงจะได้สู้กันสนุกเลยนะ ได้ หากันต่อนะกะพงไม่รุ่งเดี๋ยวไปมุ่งปลาหมอสักแป๊บหนึ่ง ครับ แจ๋วดี ไซส์นี้นะลวกจิ้มเนื้ออย่างอร่อย
เขาจับยังไงวะ
โอเคครับตอนนี้ก็เก็บของหนีฝนแล้วนะครับผมมีเวลาไม่มากกว่านี้แค่ครึ่งวันเช้าเตรียมอุปกรณ์ พร้อมก็มีโอกาสที่จะเก็บได้เรื่อยๆรัวๆนะครับ พอขยับมาหน่อยนึง เก็บได้ในช่วงหลังจากน้ำเดือดเนี่ยก็เก็บเป็นหัวจิกเล็กลงมานะครับ5 กรัมกับ 3.5 กรัมนะครับก็ใช้สลับกันไปทีนี้ก็มาฟุกโดนปลาเก๋าตัวหนึ่งกับคัน GRASSROOTS นะครับเป็นเวท 3-8 นะครับ ถือว่าได้สนุกเลยแล้วก็มาโดนอีกตัวหนึ่งตัวนั้นที่กินข้างไม้ไผ่นะครับ จังหวะที่ลองหยอดเล่นๆดูนะครับเขาทำคันบ่อใหม่ก็เลยหยอดดูปรากฏว่าลงไป แค่กระดกก็ทีเดียวกำลังตั้งสายกำลังจะแบบ จูงเหยื่อต่อ ก็คาบไป จังหวะแรกปลามันวกออกมาหน่อยนึงแล้วอยู่ๆมันก็วนกลับเข้าไปใหม่ทีนี้พอมันวนไปมันอ้อมเสาไปเลยแล้วเสามันอยู่แบบยื่นออกไปในน้ำนะก็ทำให้เราแบบ ยากที่เราจะแบบเอาคันสอดเพราะว่ามันก็โอกาส เกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดเอาคันสอดตามแล้วอ้อมเนี่ยมันมีโอกาสหักเพราะว่ารูมันเล็กมากนะก็เลยใช้มือสาวแทนเลยนะก็เอาขึ้นมาได้ตัวนั้นก็ไซส์สวยถ้าได้สู้ข้างนอกคงจะสนุกนะ กับคัน 3-8 ซึ่งวันนี้ก็ได้สนุกไปแต่ว่ามาเคาะปลาก็ไม่เจอนะพอใช้อุปกรณ์ที่เล็กลงมาเล็กลงมาเนี่ยปลาก็ไม่ค่อยกัดนะก็วันนี้ปลากินยืนพื้นเหยื่อมีขนาดนิดนึงแล้วก็กินไม่ติดหน้าดินมากกินแบบสูงขึ้นมาหน่อยนะ ก็ถือว่าครึ่งวันได้สนุกไปนะครับกับอุปกรณ์เซตที่เราเตรียมมานะครับ GrassRoots นะครับ 10 20 6 ฟุต 10นะครับคัน bait เอาไว้เล่นน้ำเช้าลองลงมาเป็น 86 วันนี้พอปักไม่โดนไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็คัน bait อีกคันหนึ่งเป็น 4-12 นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นคัน spin 3-8 วันนี้จะได้ใช้อยู่ 2 คันหลักๆที่ได้ปลาดีๆนะครับก็เป็น 3-8 กับ 10 20 นะพอได้เหนื่อยไปอีก1วันนะครับมีฝนก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมปอน 28 ลาไปก่อนนะฝากกันไปด้วยนะครับผมกับคัน GrassRoots นะครับ ไปดูได้ในที่กรุงเก่า fishing กับ Fishing Store Thailand เจอกันลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง